ค่ะขอสวัสดีและสุขสันต์วันสะบาโตพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านนะคะวิดีโอที่ท่านได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้เกิดขึ้นเมื่อ5ปีก่อน ตรงกันวันเดียวกันวันที่23พฤศจิกายน2019ซึ่งเป็นวันตรงพอดีกับวันนี้เลยนะคะแล้วเป็นวันสะบาโตด้วย ดิฉันรู้สึกว่า5ปีนั้นมันผ่านไปเร็วเกินไปนะคะ ไม่รู้สึกเลยว่ามันคือ5ปีก่อนเหมือนกับมันเพิ่งเกิดขึ้นใกล้ๆนี้เองยังไงก็ตามดิฉันอยากจะพาท่านย้อนกลับไปดูประวัติของคริสตจักรโบสถ์จีนของเราก่อน เมื่อ111ปีก่อนค่ะ สมาชิกกลุ่มหนึ่งคนจีนนะคะได้รวมตัวกันแล้วก็ได้นมัสการ ในบ้านของสมาชิกแห่งหนึ่ง ในสมัยนั้นนั่นคือเกิดขึ้นเมื่อ111ปีก่อน111นะคะ ต่อมาพวกเขาได้ย้ายไปเช่าบ้านที่พระพชัย ต่อมาอีกได้ย้ายบ้านไปที่สมาชิกแห่งหนึ่งที่โบสถ์สะพานเหลือง ต่อมาย้ายไปที่ถนนทรัพย์ ที่ศรีพระยา และเมื่อ91ปีก่อน ใน วันที่22กรกฎาคม1933 91ปีก่อน สมาชิกของเราก็ได้เช่าที่กับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ที่พระราม4สิ่งที่ดิฉันกล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ดิฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ ดิฉันไม่ได้อายุมากขนาดนั้นนะคะ แต่จำได้ว่าเมื่อเกิดมาแล้วตอนยังเป็นเด็กๆดิฉันก็ได้ไปนมัสการที่โบสถ์ที่ พระราม4คือโบสถ์เก่าเซเว่นเดย์ของเราที่นั่นนั่นเองนะคะ สมัยนั้น เทศนาก็ตามร้องเพลงก็ตาม หรือกิจกรรมในการนมัสการทุกอย่างจะเป็นภาษาจีนหมดส่วนใหญ่จะเป็นภาษาแต้จิ๋วและภาษาแคะนะคะ แล้วเมื่อเราเจอกันเนี่ยดิฉันจำได้เด็กๆคุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกว่าให้เรียก ตังเจียงเล่า เพ่งอังเตียวเจียงเล่าเพ่งอังคำว่าเพ่งอังแปลว่าสันติสุขอยู่กับท่านเราจะทักทายกันแบบนี้เด็กๆก็จะทักทายผู้ใหญ่แบบนี้ไม่ทราบว่าที่นี่มีใครที่คุ้นเคยกับการทักทายแบบนี้คะ หลีเจียงเล่าเพ่งอังหมกซื่อเพ่งอังใช่ไหมคะ ค่ะสมัยนั้นเป็นอย่างนั้น ดิฉันคิดว่า วันนี้เรามีโบสถ์แห่งนี้เราต้องลำลึกเราต้องขอบคุณถึงบรรพบุรุษเราที่ได้ก่อตั้งก่อตัวขึ้นมาจนกระทั่งมีถึงวันนี้นะคะภาษาจีนเรียกว่าอิมจุ้ยซือง่วงภาษาจีนกลางเรียกว่าอิงสุยซือเหวียนนั่นหมายความว่าเวลาเราดื่มน้ำเราต้องคิดถึงต้นตอว่าน้ำมาจากไหนนะคะขอให้เราระลึกและขอบคุณถึงบรรพบุรุษเราที่ได้ก่อตั้งคริสตจักร Seventh Day Adventist โบสถ์จีนขึ้นมาและโบสถ์จีนเนี่ยเป็นโบสถ์ Seventh Day แห่งแรกในประเทศไทยด้วยนะคะ ต่อมาเมื่อ 36 ปีก่อนในปี 1988 คณะกรรมการโบสถ์จีนในแห่งนั้น รู้สึกว่าการเช่าที่จากจุฬาเนี่ยวันหนึ่งสัญญามันต้องหมดหมดแล้วก็ถึงแม้จะได้ต่ออีกก็ตามแต่วันหนึ่งมันก็ยังต้องมีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดีเพราะฉะนั้นกรรมการในสมัยนั้นก็เลยมองหาที่ดินเพื่อที่จะสร้างโบสถ์ของเราเองและพวกเขาก็ได้ไปเจอที่ดินที่ถนนนวลจันทร์ โดยได้ซื้อในราคาที่5 ล้านบาท และตั้งใจว่าจะไปสร้างโบสถ์ที่นั่น อย่างไรก็ตามในปี 2010 กรรมการสร้างโบสถ์กลุ่มนั้นก็คิดว่า มันคงไม่ค่อยสะดวกที่จะไปสร้างโบสถ์ที่นวลจันทร์เพราะการคมนาคมไม่สะดวกนักสมาชิกถ้าจะไปก็คงจะลำบาก เพราะฉะนั้นก็ซื้อที่แห่งใหม่ที่ถนนรามคำแหงแล้วก็ขายที่นวลจันทร์นั้นไป แต่แล้วก็อีกแหละก็เจอปัญหาที่รามคำแหงในด้านทางเข้าออกมีปัญหาตรงนั้นทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินต่อสร้างโบสถ์ต่อไปได้ จนกระทั่งมาปี 2014 คือ 10 ปีก่อนวันนี้นะคะ ก็เลยทางคณะกรรมการโบสถ์ได้ แต่งตั้ง กรรมการสร้างโบสถ์ชุดใหม่ขึ้นมา โดยดิฉันเป็นประธาน ในกรรมการชุดนั้นมีผู้ปกครองบุญมีเป็นรองประธานกรรมการชุดนั้นประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด 12 ท่านด้วยกันมีผู้ปกครอง มีดิฉันมีผู้ปกครองบุญมีผู้ปกครองไพบูลย์ผู้ปกครองไทยยินผู้ปกครองตะการผู้ปกครองมนัสผู้ปกครองสมชายคุณเพ็ญจิตคุณกฤษณาคุณสุนทรีคุณทัศนีและอาจารย์ทรงฤทธิ์ ตั้งแต่รับหน้าที่มาเป็นกรรมการสร้างโบสถ์เราใช้เวลาถึง2 ปีเต็มๆนะคะในการหาที่ดินที่เหมาะสมที่จะสร้างโบสถ์นี้ ซึ่งมันไม่ง่ายเลยในการหาที่ดินเพราะว่าเงินในกระเป๋าเราก็มีจำกัดที่ดินที่เราอยากได้ที่ดินที่เราคิดว่ามันเหมาะสมเงินก็ไม่พอจ่าย ส่วนที่ดินที่พอจ่ายมันก็ไกลไปหรือไม่ใช่ ที่ที่เราประสงค์จะได้นะคะ ดิฉันเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เส้นทางอะไรในกรุงเทพไม่ทราบเขตไหนอยู่เขตไหนแต่2 ปีนั้นทำให้ดิฉันเองรู้ว่าเขตสายไหมอยู่ไหนเขตตลิ่งชันอยู่ไหนแต่ละแห่งอยู่ที่ไหนเพราะว่าเราใช้เวลาเดินทางไปสำรวจที่ดินกับคณะกรรมการอยู่บ่อยครั้งบ่อยครั้งทีเดียว ต่อมาสุดท้ายในปี 2015 สิงหาคม คุณกิติและคุณทัศนีได้เสนอว่าท่านมีที่ดิน3ไร่ประมาณ3ไร่อยู่ที่สายไหมยินดีที่จะขายให้โบสถ์ในราคาที่ต่ำกว่าตลาดบวกกับท่านจะถวายเงินสดอีกจำนวนหนึ่ง กรรมการชุดนี้ก็เลยรีบตัดสินใจว่าโอเคนี่แหละเป็นที่ดินที่เราจะได้ที่เราอยากจะซื้อก็คือที่ดินตรงนี้นะคะที่สายไหม เราใช้เวลาอีก2ปีจากนั้นในการเขียนแบบแก้แบบออกแบบขออนุญาตเจอปัญหามากมายและคนรุ่นใหม่ๆก็ได้เข้ามาช่วยเหลือมีการสนับสนุนช่วยกันที่จะทำให้แบบต่างๆเป็นไปด้วยดี และในวันที่ 26 กรกฎาคม 2017 เราได้รับใบอนุญาตในการก่อสร้างโบสถ์แห่งนี้ เราใช้เวลาอีก7เดือนนะคะในการหาผู้รับเหมาที่เหมาะสม และเป็นที่น่ายินดีและขอบคุณพระเจ้าที่ในวันที่ 1 วันที่ 21 มกราคม 2018 เราได้วางศิลาฤกษ์ที่บนที่ดินแห่งนี้ค่ะ เราใช้เวลาน้อยกว่า2ปีในการสร้างโบสถ์แห่งนี้ให้สำเร็จนะคะซึ่งรายละเอียดการสร้างโบสถ์ดิฉันเชื่อว่าผู้ปกครองไพบูลย์คงจะแบ่งปันกับท่านในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ อีกประเด็นหนึ่งหรืออีกอุปสรรคหนึ่งในการสร้างโบสถ์นอกจากเวลาที่เราได้เสียไปมากมายแล้วก็คืองบประมาณค่ะ อย่างที่ดิฉันว่าเงินในกระเป๋าไม่พอแต่จะสร้างอาคาร2แห่งนี้ท่านคิดว่าต้องใช้งบประมาณมากไหมคะ ใช้งบประมาณมากทีเดียวค่ะ แต่ด้วย พระเจ้าสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเจ้าทำให้มันเป็นไปได้ เราได้การสนับสนุนจากพี่น้องไม่เพียงแต่ในประเทศเท่านั้นยังมีจากต่างประเทศซึ่งเป็นลูกหลานของสมาชิก ดั้งเดิมก็มีหรือแม้กระทั่งคนนอกก็มีเราใช้หลายๆวิธีการในการหาทุนไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์สคส เพื่อจำหน่ายให้บุคคลภายนอกกับสมาชิกเราเพื่อหาทุนเข้ามาสร้างโบสถ์เราได้ทำหมันโถสร้างโบสถ์ถ้าท่านจำได้ไม่ทราบใครทันหมันโถสร้างโบสถ์คะ อร่อยนะคะหมันโถสร้างโบสถ์เนี่ยก็ขายได้ยอดจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะมาสร้างโบสถ์แห่งนี้ ถ้าท่านสังเกตดูนะคะถ้ายังไม่เคยสังเกตวันนี้ขอให้สังเกตดูท่านลองเดินออกไป ตึกที่2หรือว่าชั้นล่างทุกห้องเนี่ยจะมีชื่อของบุคคลอยู่บนหน้าห้องอยู่บนป้ายหน้าห้อง ชื่อเหล่านั้นคือผู้ที่ได้บริจาคเงินก้อนใหญ่ให้กับการสร้างโบสถ์แห่งนี้ และเราต้องการที่จะขอบคุณท่าน เราต้องการที่จะระลึกถึงท่าน เราก็ได้จารึกชื่อของท่านเหล่านั้นไว้บนหน้าห้องนะคะ ตอนนี้เรามีตึก2ตึกที่เพียบพร้อมสำหรับการนมัสการและทำกิจกรรมต่างๆ ดิฉันอยากจะขอถือโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งถึงแม้จะผ่านไปแล้ว5ปีก็ตาม ที่จะขอบคุณกรรมการทุกๆท่าน ท่านได้เสียสละเวลา ท่านได้เสียสละกำลังทรัพย์ และก็ความสามารถความรู้ทุ่มเททุกสิ่งอย่าง เพื่อให้โบสถ์นี้สำเร็จด้วยดี เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงคนที่มีอายุ100ปีขึ้นไป ดิฉันอยากจะพูดถึงคนที่มีอายุ0 ถึง 5 ปี มนุษย์ทุกคนที่มีอายุตั้งแต่เกิดมาเป็นทารกจนกระทั่ง5ขวบ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากในชีวิตของคนคนนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเขาได้รับการเลี้ยงดูที่ดีโดยมีโภชนาการที่มีประโยชน์ทำให้เขาเจริญเติบโตด้วยสุขภาพที่แข็งแรงบ่มเพาะด้วยอุปนิสัยที่ดี จะทำให้คนคนนี้เติบโตขึ้นเป็นคนที่มีคุณภาพ เช่นเดียวกันกับโบสถ์ของเราค่ะ ดิฉันคิดว่าตลอด5ปีที่ผ่านมา ด้วยความเชื่อ ความเป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน ความสามัคคีของสมาชิกของโบสถ์แห่งนี้ โดยเฉพาะสมาชิกดั้งเดิมของพวกเรานะคะ เราเหมือนกับเด็กที่มีพื้นฐานที่ดี เรามีความแข็งแรง มีความสมบูรณ์ ประกอบกับที่ผ่านมาใน5ปีเราได้เห็นสมาชิกใหม่ๆเข้ามามากมาย พร้อมกับเด็กเล็กๆที่เติบโตขึ้นด้วยจำนวนเสมอๆทำให้ดิฉันรู้สึกว่าโบสถ์ของเรามีศักยภาพและมีความยั่งยืนอย่างแน่นอน คนรุ่นก่อนได้ทำหน้าที่เต็มที่มากๆแล้วนะคะ แล้วก็เราหวังว่าคนรุ่นใหม่ก็เข้ามารับช่วงต่อ เพื่อที่ให้โบสถ์ของเราจะได้เป็นเกลือและแสงสว่างสำหรับชุมชนตรงนี้และในประเทศไทยอีกต่อไป ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าพระเจ้ามีจุดเป้าหมายจุดประสงค์ให้กับพวกเราทุกคน หลายๆคนพวกเราจะมีใจคิดว่าฉันอยากจะทำงานนี้ ฉันอยากจะรับใช้แบบนี้ ฉันอยากจะปีหน้าฉันต้องถวายตัวให้กับโบสถ์ให้มากขึ้น แต่จริงๆแล้วเราได้ทำหรือเปล่า เราได้ทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้เป็น action หรือเปล่า เราไม่ทราบหรอกค่ะว่าเวลาที่เราอยู่ในโลกนี้จะเหลืออีกนานเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆคือเมื่อวานน้อยลงทุกวัน ไม่ใช่ เมื่อวานเพิ่มขึ้นทุกวัน พรุ่งนี้น้อยลงทุกวัน เราเริ่มคิดไหมคะว่าเราควรจะใช้เวลาตอนนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยทำประโยชน์ให้สูงสุดในการรับใช้พระเจ้า อีกไม่นานอีกเดือนกว่าเท่านั้นนะคะคณะกรรมการชุดใหม่ก็จะเริ่มต้นแล้วเจ้าหน้าที่ทำงานชุดใหม่ก็จะเริ่มต้นแล้ว เรามีงานที่รอเราอยู่ที่เราจะทำไม่ว่าจะเป็นพันธกิจสตรีพันธกิจเด็ก การดูแลด้านอาหารการสอนบทเรียนหรือการดูแลในด้านดนตรีทุกคนมีบทบาทสำคัญในการทำหน้าที่ที่จะรับใช้โบสถ์แห่งนี้ ดิฉันอยากจะหนุนใจให้พวกเราทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสุดจิตสุดใจ เรามี5ปีที่ดีๆผ่านมาแล้ว อยากจะให้เรา มองไปข้างหน้าและเมื่ออีก5ปี วันหลังอีก5ปีหรือ10ปีหรือ50ปีเมื่อเราย้อนมองหลังกลับไปเราจะมีความภาคภูมิใจเหมือนกับวันนี้ว่าโบสถ์แห่งนี้โบสถ์จีนเพิ่มศีลแห่งนี้ได้เจริญเติบโตขึ้นและเป็นพระพรของพระเจ้า สรุปแล้วดิฉันอยากจะจบด้วย ข้อพระคัมภีร์ที่เอเฟซัสบทที่2ข้อ21ถึง22ที่กล่าวไว้ว่า ในพระองค์นั้น ทุกส่วนของโครงร่างต่อกันสนิท และเจริญขึ้นเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และใน พระองค์นั้น ท่านก็กำลังจะถูกก่อขึ้น ให้เป็นที่สถิตของพระเจ้า ในฝ่ายพระวิญญาณด้วย ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกท่านค่ะ